ตรังหมายมุ่งผดุงชาติด้วยศาสตร์ศิลป์ ประจักษ์ถิ่นเลิศล้นคนยกย่อง การศึกษาสร้างฝันอันเรืองรอง สพป ตรังเขต สอง เกริกก้องนาม
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต สอง ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยห้าสิบเก้า ถนนเพชรเกษม ตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก บริหารจัดการภายใต้การนำของนางสุริยาเครือรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต สอง มีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต สอง ประกอบด้วย นายดุสิต ลัคนาศิโรรัตน์ นายปรีชาหมีนคราน และนางอัมพิกาอักษรสว่าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต สอง มีพื้นที่รับผิดชอบในการจัดการศึกษาจำนวน ห้า อำเภอ ประกอบด้วย หนึ่ง อำเภอห้วยยอด สามสิบเก้า โรงเรียน สอง อำเภอกันตัง สามสิบสาม โรงเรียน หนึ่ง สาขา สาม อำเภอสิเกา จำนวน ยี่สิบสี่ โรงเรียน สี่ อำเภอวังวิเศษ จำนวน สิบเก้า โรงเรียน และ ห้า อำเภอรัศดา จำนวน สิบแปด โรงเรียน ในพื้นที่แต่ละอำเภอมีความแตกต่างกัน ทั้งในด้านสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ชีวภาพ และความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา เป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ในแต่ละอำเภอมีแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ และแหล่งเรียนรู้ทางภูมิปัญญาที่หลากหลาย เอื้อต่อการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ประกอบด้วยโรงเรียนขนาดเล็ก เจ็ดสิบสอง โรงเรียน ขนาดกลาง ห้าสิบเก้า โรงเรียน ขนาดใหญ่ สาม โรงเรียน เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ยี่สิบแปด โรงเรียน มีโรงเรียนตั้งอยู่บนพื้นที่เกาะสองเกาะ จำนวน สาม โรงเรียน หนึ่ง สาขา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงานเขต หกสิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ปฏิบัติงานในสถานศึกษา ครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน จากข้อมูล ดี เอ็ม ซี มีนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา สี่พันเจ็ดสิบเก้า คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษา ส พันหนึ่งร้อยเจ็ด คน รวมมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองหมื่นหกสิบสาม คน ในการบริหารจัดการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต สอง มีปณิธานมุ่งให้การทำงานเกิดผลสัมฤทธิ์และชีวิตมีความสุข ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์การที่มีสมรรถนะสูง มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สังคมอนาคตอย่างยั่งยืน มีค่านิยมองค์กรคือ รวดเร็ว ถูกต้อง โปร่งใส ใส่ใจบริการ ขับเคลื่อนงานด้วยความสุข